อันนี้ก็เป็นกาวตาช้าง 20 บาท ซื้อได้ที่ร้านทุกอย่าง 20 บาทครับ Super Glue Ultra กาวช้างสูตรเข้มข้น หมุนแล้วใช้ได้เลย ตรงนี้มันจะมีแหลมๆนะครับ เมื่อเราหมุนเข้าไปไอ้ตรงนี้ก็จะเจาะโดยอัตโนมัตินั่นเองครับ เป็นความสะดวกสบายครับ ฝารุ่นใหม่เพิ่มความปลอดภัย เราไม่ต้องไปใช้เข็มเจาะ ถ้าใช้เข็มเจาะกลัวมันพุ่งเข้าใส่ตานี่ก็จะลำบากครับ สามารถใช้ได้กับโลหะ ยาง พลาสติก แก้ว ไม้ หนัง เซรามิก Cyanoacrylate Adhesive Adhesive ก็แปลว่าติดแน่น Cyanoacrylate ก็แปล ก็คือชื่อของสารมัน 2 แท่ง แท่งละ 2 กรัม กาวช้างสูตรเข้มข้นเชดกาวช้างของแท้สูตรเข้มข้น ติดได้อเนกประสงค์ยึดติดวัสดุที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว แข็งแรงทนทานสำหรับติดซ่อมแซมวัสดุได้หลายประเภท อาทิเช่นการยึดติดโลหะ พลาสติก ยาง ไม้ หนัง กระเบื้อง แก้ว หินอ่อน อิฐ เซรามิก ยกเว้น PE PP และเทฟลอน วิธีใช้ทำความสะอาดผิวหน้าวัสดุที่ต้องการติด ทำการหมุนเจาะหลอดโดยนำฝาหมุนเข้ากับหลอดในทิศทางตามเข็มนาฬิกา หมุนฝาด้านบนออก และหยอดกาวลงบนพื้นผิววัสดุเพียงด้านเดียว แล้วนำมาติดเข้าด้วยกันทันที กาวจะแห้งอย่างรวดเร็วภายใน 10 ถึง 60 วินาที วิธีเก็บรักษาปิดฝาให้สนิททันทีหลังจากใช้งานเสร็จ ควรเก็บไว้ในที่แห้งและเย็น คำเตือน ชื่อและอัตราส่วนที่ออกฤทธิ์ 99% วิธีแก้พิษเบื้องต้น หากกาวถูกผิวหนัง อย่าพยายามดึงออกหรือแยกรอยที่ติดกันออก ให้ล้างด้วยน้ำสะอาดจำนวนมากๆทันที 2. หากเข้าตาให้รีบล้างด้วยน้ำอุ่นสะอาดจำนวนมากๆ แล้วรีบไปพบจักษุแพทย์ก็คือหมอตา หมอในโรงพยาบาลดีที่สุดครับ ไม่ควรไปคลินิกนะครับ 3. หากได้รับพิษจากการสูดดม ให้รีบนำผู้ป่วยออกไปยังบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก หากไม่ทุเลาให้นำผู้ป่วยส่งแพทย์ ห้ามรับประทาน สูดดม เก็บให้พ้นมือเด็กและคนชราด้วยนะครับ เพราะว่ามันรูปร่างคล้ายยาหยอดตา มีคนเคยเอามาหยอดตานะครับ เนื่องจากเข้าใจผิดว่ามันเป็นยาหยอดตา ดังนั้นจะต้องเก็บให้พ้นมือเด็กและคนชราครับ ห่างจากความร้อนและเปลวไฟ ห้ามทิ้งภาชนะบรรจุลงในแม่น้ำลำคลอง และแหล่งน้ำสาธารณะ ในกรณีเข้าตาก็ควรนำหลอดกาวไปให้หมอดูด้วยนะครับ เมื่อเข้าตาให้รีบล้างด้วยน้ำอุ่นสะอาดจำนวนมากๆล้างด้วยน้ำอุ่นนะครับไม่ใช่น้ำร้อนนะครับน้ำอุ่นๆ สะอาดนะครับ จำนวนมากๆนะครับและเวลานั้นเองเราอาจจะโทรศัพท์เรียกปอเต็กตึงหรือ1669หรือศูนย์กู้ชีพเพราะก็จะมีพยาบาลอยู่ในรถอยู่แล้วนะครับ มีการฝึกมาแล้ว เขาก็จะมารับท่านได้ ในเวลาที่รวดเร็วและนำส่งโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัยครับ ส่วนการเรียกเราก็ไม่ต้องเกรงใจนะครับเพราะว่างานของเขาคือการ ที่จะมารับผู้ป่วยฉุกเฉินอย่างนี้แหละครับเพราะฉะนั้นเราเรียกเขาเขาก็ มีงานเราก็ปลอดภัย ทุกอย่าง perfect ครับ เรียกได้ไม่ต้องเกรงใจ สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ